ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ผมมา รีวิว นี่ครับ มาถึงแล้วเด้อครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ลี่เนาะครับ เจษฎาแสงดี เพิ่นส่ง หัวสาวมาให้ครับ หลังจากที่คลิปที่ <coughs> ผมลงไปที่หัวสาวขาดนั่นแหละครับ เอามันปีนหัวสาวขาด อาจารย์ลี่ก็เลยว่า อาจารย์สว่างเอาที่อยู่มาเดี๋ยวผมส่ง หัวสาวมาให้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยส่งหัวสาวมาให้ครับขอบคุณครับอาจารย์ลี่ครับขอบคุณครับ นี่ครับ เอามาแกะเบิ่งนำกันเลยครับ แต่ว่า ผมก็แกะไว้แล้วล่ะว่าครับ จังบ่เสียเวลา โอ้ เป็นหยังบัดนี้ มันคือบ่อยากออกมา เบิ่งโลกภายนอก ติดยังนี่ อ๋อครับ <coughs> นี่ครับ หัวสาว อย่างดีเลยครับ แถมน็อตมาให้พร้อมอีกต่างหากครับเนี่ย น็อตขันยึด ตัวนี้เนาะครับแท่นตัวนี้เขาก็จะไปติดกับพะเนียดเนาะครับ นี่ สวยงามครับ นี่ครับ แท่นตัวนี้เขาก็สิไป ขันออกนะครับหมุนออก นะครับที่เปลี่ยนพะเนียดมาซัมเปอร์ นี่ครับ พะเนียดเขาก็สิอ้นตัวนี้เขาก็สิมาติดอยู่ใต้พะเนียดไว้จังซี่เนาะครับเนี่ย ติดไว้จังซี่ครับ ขันน็อตยึดเลยครับนี่ ใส่งานง่ายครับบัดนี้ ตัวนี้ก็สิหมุนเข้าลักษณะนี้เลยครับตัวนี้เขาก็ไปต่อกับหัวสาวเขา โอ้สวยงามครับ ถ้าอาจารย์ ลี่เฮ็ดขายนี่ได้ขายเลยเหรอครับนี่ผลิตขาย ได้การเลยครับ ผลิต เฮ็ดไว้ขายก็ดีเด้อครับอาจารย์ลี่เนี่ย นี่ครับสวยงามมันสิอยู่ลักษณะนี้ครับ <coughs> เขาหมุนเข้าไปแล้ว ผมจะสาธิต นี่ครับ <coughs> มันก็สิอยู่ลักษณะนี้พอดีนี่ เกาะได้ทั้งสายไฟเกาะได้เบิดครับ ปลอดภัยครับ สายไฟก็สิ มันก็สิลงมานี่พอดีเนาะครับ นี่สิลง สิอยู่ซื่อนี่พอดีครับ ยางนี่ก็หนาครับ ยางนี่เป็นยางหนาครับ สบายๆ เลยครับ <coughs> ครับ ส่ง ถ้าอาจารย์ลีเฮ็ดขายนี่ได้ขายเลยครับนี่ สวยงามเลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับที่ส่งมาให้ ก็เฮ็ดคลิปเป็นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับ ขอขอบคุณครับอาจารย์ลี่ครับ